เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน โหนกระแสของพี่หนุ่มรายงานข่าวเมียสวทารุณกรรมทหารรับใช้หญิง หนุ่มกรรชัยไล่เรียงข่าวเฉาสุดๆ ตำรวจหญิงค้ามนุษย์รุดแก้ไข เอาเหยื่อสาวมาเล่าเรื่องเกิดอะไร โดนตบตีช็อตด้วยไฟร้ายเหลือทน พ่อกับแม่มาช่วยลูกให้กลับบ้าน หนีตำรวจอีสันขวานก็ไม่สน ขู่เขาอีกฆ่าล้างโคตรต้องซ่อนตน ส่วนพี่หนุ่มดับเครื่องชนไม่สนใจ ไหนเล่ามาเขาทำร้ายอะไรบ้าง เหยื่อปิดหน้าต้องอำพรางแถลงไข เผาเส้นผมฟาดเข้าหน้าไร้หัวใจ กรอกน้ำยาลิ้นแทบไม่ไส้แทบพัง หัวก็แตกโดนเหล็กร้อนหนีบเข้าเนื้อ ผิวก็พองแสบกว่าเกลือนั่งหมดหวัง เลือดหยดพื้นต้องเช็ดเองโดนริบตัง เงินเดือนตนโดนเขาสั่งโอนบัญชี เป็นนางทาสในเรือนเบี้ยเสียทุกสิ่ง ไร้ศักดิ์ศรีนะน้องหญิงอยู่เหมือนผี ร่างกายตนโดนลดค่าโดนตบตี กูงงมากต้องหัดหนีหลบลี้ภัย อ้าวอีหมวยอีตำรวจอีต้นเรื่อง ไปพบหมอทำซึมเสื่องอีฉิบหาย ให้รับรองป่วยโรคจิตอ้าวอีควาย ขอเมื่อวานได้อย่างไวใครรับรอง กลอนตอนนี้กูตัดต่อซ้อนใบหน้า ภาพผู้ร้ายกูค้นหาได้มาสอง ประกอบร่างเป็นใบหน้าอีลำยอง ชื่ออีหมวยสวยสยองราชบุรี เอาสั้นๆแค่อยากโชว์ให้เห็นหน้า ต่อจิ๊กซอแม่งหยุดซ่าห้ามหลบหนี ไปโรงพักนั่งร้องไห้อีกาลี จบละมึงรอขยี้ตอนต่อไป จบตอน โหนกระแสของพี่หนุ่มรายงานข่าวเมียสวทารุณกรรมทหารรับใช้หญิง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี